จะเป็นเรื่องความสัมพันธ์นะคะมันมักจะไม่ประสบความสำเร็จ
ตอนนี้มีแฟนไหม
มีค่ะซึ่งมันเหมือนก็กำลังจะไม่ดีอีกแล้ว
เหมือนจะไม่ดีนี่คือมีอาการประมาณไหนละ
เริ่มหึงเหมือนไม่ไม่มั่นใจในตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
ประมาณไหน อาการจะประมาณไหน
ดึงหน้านิ่งอะไรเงี้ยแล้วก็จะเริ่มแบบจะนิ่งเขาก็จะรู้แล้วว่าโกรธอะไรเงี้ย
อ๋อคล้ายๆว่าวางอำนาจให้เขารู้
ใช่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 
อืม
ใช่ฉันไม่ชอบตัวเองเลยใช่
แล้วคนที่แล้วเขาว่าไง
มันจะทำให้ความสัมพันธ์เสียหมดที่แล้วเขาไม่พูดอะไรเลยค่ะเขาปล่อยเลยค่ะ
แล้วเรามีพี่น้องไหม
มีน้องชายค่ะ
อายุห่างจากน้องชายกี่ปีคะ
ห้าปีค่ะแต่ที่บ้านไม่ค่อยมีความสัมพันธ์เท่าไหร่จะไม่ค่อยคุยกัน
ไม่ไปยิ่งหนักเลยไหม เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรบ้าง
ไม่ไม่หึงเลยคือไม่เห็นคือไม่หึงแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเห็นประกายของเขาเปลี่ยนไปเขาคุยกับผู้หญิงคนนี้หึงก็เหมือนย้อนแย้งกับตัวเองนิดนึง
อ้าวแต่ถ้าไม่เห็นไม่หึงเหรอ
ใช่ไม่หึง
คือถ้าไม่เห็นนี่คือเราเขาจะกลับดึกก็ได้เหรอ ตีสามตีสี่เราไม่หึงเหรอ
ใช่
เราไม่โวยวายเลยเหรอ
ให้หนูมาถึงบ้านแล้วไม่โวยวาย
เราโวยวายไหม อ้าว
ไม่ ค่ะ
ต้องแยกดีๆนะ มันคนละประเด็นละ มันจะกลายเป็นประเด็นที่ว่าเหมือนคล้ายๆโดนหักหน้า
ดิ่งลงไปเลยอ่ะตอนเนี้ย
เพราะว่าเพราะว่าอะไรอ่ะ มันเป็นเรื่องของสภาพจิตใจแล้วเราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรจากอะไร ด
ใชั่ใช
งนั้นถ้ากินยาต่อให้กินยาคิดว่าตัวนี้เราจะได้รู้ไหม
่ ไม่
แล้วตัวนี้จะได้แก้ไหม
ไม่
เมื่อไม่รู้ก็จะไม่ถูกแก้ แล้วเราก็จะกินยาวนไปอยู่นั่นน่ะ
ใช่
ไม่ค่อยได้ยึดแฟนหรอกนะ เรายึดตัวเราที่เราแพ้นั่นแหละ เราเราเราจะรับไม่ได้เลยที่ที่เขาตัดหรือทำอะไรให้คนอื่นแล้วรู้สึกว่าดูดีดูใส่ใจกว่าฉันอะไรนะคะ
ใช่ไหมอ่ะ นี่คือสาเหตุที่ทำให้ทุกคนเขานิ่งใส่เราหรือเปล่า
คนอื่นก็ไม่อยากแพ้เหมือนกันมนุษย์ทุกคนไม่ชอบแพ้ค่ะ มนุษย์ทุกคนนะ เพราะว่าสมองของมนุษย์มันมันชอบความสุขมากกว่าความทุกข์ ฟังดีๆนะ
อืม
จังหวะแรกเราพยายามไปบัฟเขา นั่นคือเราไม่ยอมแพ้แล้วไง เขามาพูดนู่นพูดนี่เขาไม่ได้ทำให้เราแพ้ แต่เราดันเสือกคิดว่าเราแพ้ เราก็เลยพยายามจะเหนือ
ใช่
พอเราเหนือปุ๊บเนี่ยเราไม่ยอมแพ้แล้วเห็นไหมพอเราไม่ยอมแพ้ปุ๊บสุดท้าย
อืมใช่
พอเราได้เหมือนความฟินมานิดเดียวเท่านั้นแหละ แต่พอกลับมาบ้านมานั่งนึกอีกที เฮ้ย มันต้องรู้สึกแย่หรือเปล่าวะไอ้เพื่อนคนนั้นคนนี้ พอเพื่อนเลิกคบเท่านั้นแหละ เราเริ่มแบบเพื่อนกูหายไปไหนหมดวะ
ใช่ ใช่
เริ่มมารู้ตัวตอนหลังไหมก็เลยเนี่ยเห็นไหมพอสุดท้ายเราแพ้จริง
ใช่ จริงอืม
ไม่ยอมแพ้สุดท้ายจะแพ้จริง เออเออเออเธอก็ดีนะ แค่ชมเขาว่าเธอก็ดีนะ มันจะเป็นอะไรแต่ตายเหรอ แต่ใจเรามันไม่ไหว เราไม่รู้ตัวหรอกว่าเรากำลังเป็นอะไร
ใช่ใช่
อืม
คือยังงงกับตัวเองว่าเอ๊ะหรือกูปากเสียวะ
อย่างเงี้ยพอพอรู้จุดแล้วว่าอ๋อโอเคเราผิดไม่ได้แพ้ไม่เป็น เราแค่เป็นเวอร์ชันของการที่โดนโดนแม่บัฟบัฟบัฟมาตั้งแต่เด็กอะสิบกว่าปีเลยนะสิบสองสิบสามอะ
วัน
จำได้แล้วตอนแรกที่เราพูดว่ากับครอบครัวเราไม่ค่อยคุยกันเพราะว่ารู้แล้วทำไมไม่คุยที่ไม่คุย
ไม่คุยกันใช่คุยกันชอบด่า
เพราะว่าสุดท้ายแล้วพอเราคุยเดี๋ยวเราแพ้เราก็ไม่คุยดิเราคุยปุ๊บเดี๋ยวเราชนะไอ้คนอื่นก็ไม่คุยก็ไม่อยากคุยเพราะว่าคุยไปกูก็แพ้กูก็ไม่คุยจังหวะไหนเราคุยคนอื่นเขาแพ้เขาก็ไม่อยากคุยกับเราแล้วเหมือนกันดังนั้นมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวมันมีแต่แบบถอยห่างกันอะ
ชอบไปกดดัน ใช่ค่ะ
ท้อแท้พ่อแม่เลิกกันอะไรเงี้ยแต่ของเราไม่ใช่ ของของเราเป็น
ไม่
moment ของการที่แบบเราเหมือนดันดันได้ใช้ชีวิตขึ้นมา
ไม่ชอบแม่หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนตอนนั้นเราไม่ชอบแม่ตัวเองหรือเปล่าก็ไม่รู้
มีความไม่ชอบแม่ด้วยเหรอเพราะอะไรแม่ดุ
อืมเหมือน เหมือนแม่แบบทำให้เรารู้สึกไม่มีค่าแม่ด่าแม่ว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่เข้าใจว่าที่เขาด่าที่เขาว่าก็คือเขาหวังดีเขาไม่เข้าใจ
ไม่ไงตอนตอนเด็กเราก็ต้องไม่ชอบอยู่แล้วไงแล้วพ่อพูดดีกว่าแม่ฮะ
เลี้ยงมาพ่อพ่อไม่เคยว่าเลยพ่อไม่เคยตี
เนี่ยเห็นไหมแม่ทำให้เราแพ้ด้วยอีกเผลอๆเรามีปมผิดไม่ได้แพ้ไม่เป็นซึ่งพอแม่ไปปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเหมือนอิสระทางความคิดแล้วเพราะแม่ไม่ต้องมานั่งบีบเราอยู่นั่น
ใช่ ใช่
มันเป็นองค์ประกอบที่พ่อแม่เลิกกันใช่ แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีลึกกว่านั้นคือ ถ้าคนทั่วไปดูก็เอ๊ะบ้านแตกแหละ เราก็เลยแบบมีปมอะไรเงี้ย แต่จริงๆอ่ะเรามีปมตั้งแต่ก่อนบ้านแตกอีก
อืม
คือเรามีปมตั้งแต่แม่ด่าเรา แม่ว่าเราเราผิดตลอด แม่เอาแต่ใจถูกไหมดังนั้นเราก็ไม่อยากแพ้ที่เมื่อกี้เราพูดว่าพอแม่ไม่อยู่รู้สึกดีอ่ะเฮ้ยงงไปอีก
ใช่แม่เราใจ
ก็เลยถามถึงความรู้สึกนะตอนนั้นปรากฏว่ามันรู้สึกเหมือนเข้าเส้นชัยเหมือนรู้สึกฉันภูมิใจในตัวเองภูมิใจในชีวิตฉัน
<chuckles> ใช่
ทั้งทั้งที่แม่ไม่อยู่นั่นน่ะบ้านแตกนะ
ใช่ อืม
แต่ทำไมภูมิใจในชีวิตวะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าคนที่เป็นอุปสรรคของชีวิตเราได้ออกไปแล้วไง
อืม อืมใช่ค่ะ
ถูกไหม
ถูก
เราเราเข้าใจแล้วว่าที่ผ่านมามันคือความแบบแม่เราเป็นแบบนี้
อืม
แล้วจังหวะที่แม่เราทิ้งเราไปอ่ะเรามีความสุขมากเลยนะ แล้วเราไปขายของแบบได้ชัยชนะทุกวันอะไรเงี้ย ชอบเวลาที่มีลูกค้ามาซื้อเราเรารู้สึกแบบเฮ้ยเราก็เก่งนะเนี่ยอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราอ่ะเสพติดความแบบ
อืม
perfect ตรงนั้น เสพความชนะผิดไม่ได้แพ้ไม่เป็นบอกไปตามตรงได้เลยค่ะ
ก็ต้องบอกเขาใช่ไหมคะ
บอกแบบในเชิงของการขอโทษว่าฉันรู้แล้วว่าฉันเป็นอะไร
อืม ขอร้องให้เราช่วยเขา เขาก็เป็นซึมเศร้า ซึมเศร้าเหมือนกัน
เอางั้นเอาเขามาคุยก่อนไหม <laughs> ไปเอาเขามาแก้เพราะว่าอะไรถ้าเขาไม่แก้เกิดอะไรขึ้น เพราะเราไม่รู้นะ
ปมเขาเป็นอะไร
เขาคืออะไรใช่ปมเขาคืออะไร ถ้าเราไม่รู้ว่าเขาเป็นปมอะไร เราก็จะทำตัวของเราไม่ถูกด้วย เราไม่รู้ว่าเขามีแผลตรงเนี้ยแล้วเราก็เลยเหมือนโดนแผลเขาไปบ่อยโดนแผลเขาไปบ่อย ถ้าเกิดเขาแพ้ไม่เป็นขึ้นมาล่ะเขาผิดไม่ได้แพ้ไม่เป็นแล้วบังเอิญว่าชอบชนะ
ใช่ เราว่าเขา
ทีนี้คุณอยู่กับเขาทุกวันทำให้เขาแพ้ไหม
แพ้
เออแพ้ทุกวันทีนี้เขาจะอยู่ทนกับเราไหวไหมเพราะว่าอะไรเหมือนแผลมันโดนจี้ขึ้นมาตลอดเวลาเลยอ่ะเขาก็ไปดิ
อืม อืม
ดังนั้นเราต้องรีบเอาเคลียร์ปมของเขาให้ได้ด้วยไม่งั้นเราก็จะอยู่กันแบบ เราไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอะไร เราก็ไม่รู้ทำตัวไม่ถูก
อืม อืม
บังเอิญว่าโชคดีที่เจอ Nicky นะไม่งั้นก็อาจจะแย่ไปกว่านี้ลองนึกสภาพว่าถ้าเราไปคุยกับเพื่อนเพื่อนบอกเออมึงก็อย่าหึงมากมึงก็นู่นนี่นะมันไม่ใช่การหึงอ่ะ
เออไม่ใช่ ใช่ คิดว่าคนอื่นอะไม่เข้าใจเรา อย่างเงี้ย
เออแล้วทีนี้เราก็จะแบบแก้ผิดจุดไหมอ่ะ
ก่อนคุยคือหนักใจมากค่ะ แบบ แบบรู้สึกไม่ชอบตัวเอง อย่างเงี้ย พอหลังคุยมัน มัน มันได้ทริก มันได้ทริกให้เราแบบเอาไปใช้ได้จริง
ได้ทริคด้วยได้รู้จัก
มันรู้สึกโล่ง อา มันรู้สึกโล่งด้วย มันได้ระบายด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้รู้จักตัวเองมาก มากขึ้นจริง ๆ รู้ รู้เลย รู้เลยว่าต้องจัดการอะไรยังไง
อืม อืมโอเคค่ะยินดีด้วยนะคะที่ได้เริ่มต้นใหม่
เออ ขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะ
แล้วถ้ายังไงติดตรงไหนรู้สึกแบบเอ๊ะยังไงมันมีบางอย่างยังไงทักกลับมานะ
ได้ค่ะขอบคุณมาก
เดี๋ยวมาช่วยแกะให้นะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดแชร์ส่งต่อสิ่งดีๆไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ